Canon ประกาศเปิดตัว 2 ผลิตภัณฑ์ใหม่ ทั้ง EOS R100 กล้อง Mirrorless ขนาดเล็กน้ำหนักเบา และราคาจับต้องได้ง่ายที่สุดของตระกูล EOS และ RF 28mm f 2.8 STM Lens Prime รุ่นแรกที่มาพร้อมดีไซน์กระทัดรัด ใช้ได้กับกล้อง EOS ทั้งระบบ APS-C และ Full Frame พร้อมรูรับแสงกว้างสุดเพื่อมอบภาพถ่ายคุณภาพเยี่ยม ด้วยขนาดชุดเลนส์เล็กและพกพาง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา คุณเนตรนรินทร์ จันจรัสสุข ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายขายและการตลาด กลุ่มผลิตภัณฑ์ Consumer Imaging Information บริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด กล่าวว่า Canon มุ่งมั่นตอบสนองความต้องการของช่างภาพทุกระดับ นับตั้งแต่ช่างภาพมืออาชีพ ไปจนถึงช่างภาพมือใหม่ ที่ต้องการภาพถ่ายคุณภาพสูงภายใต้งบประมาณที่จำกัด ครั้งนี้เราจึงได้เปิดตัว Canon EOS R100 เพื่อตอบโจทย์มือใหม่ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การถ่ายภาพระดับมือโปรจากกล้องในตระกูล EOS ของเรา พร้อมกันนี้เพื่อเพิ่มความง่ายในการทำงาน เรายังได้นำเสนอ RF 28mm f 2.8 STM เลนส์ prime ทรงแพนเค้กที่เล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา พกพาง่าย ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้กล้องระดับเริ่มต้น เข้าใกล้ประสิทธิภาพระดับโปรมากยิ่งขึ้น EOS R100 ใช้เซ็นเซอร์ CMOS แบบ APS-C ที่ให้ภาพคุณภาพสูง ภายใต้บอดี้ขนาดเล็กเท่ากระป๋องเครื่องดื่ม น้ำหนักเบาเพียง 356 กรัม มาพร้อมช่องมองภาพ EVF ความละเอียดสูง กริบมือจับมีขนาดใหญ่และให้ผิวสัมผัสหนึบติดมือ ช่วยให้จับถนัดและเคลื่อนกล้องได้อย่างฉับไวมั่นคงมากขึ้น สามารถเชื่อมต่อกล้องเข้ากับมือถือผ่านบลูทูธทางแอปพลิเคชัน Camera Connect เพื่อแชร์ภาพถ่ายจากกล้องลงโซเชียลมีเดียได้อย่างง่ายดาย ระบบ Auto Focus ถูกพัฒนามาให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น รองรับการตรวจจับดวงตาและใบหน้าบุคคล Eye and Face Detection EOS R100 ยังช่วยให้คุณสร้างคลิปวิดีโอได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเก่งเรื่องงานวิดีโอ ขจัดปัญหาการลำดับเรื่องราวและการตัดต่อสำหรับมือใหม่ด้วยโหมด Hybrid Auto คุณสามารถสร้างวิดีโอสำหรับเหตุการณ์ประจำวัน โดยไม่ต้องบันทึกภาพด้วยโหมดวิดีโอ คุณจะได้ภาพยนตร์แนวไลฟ์สไตล์ที่สวยงาม และบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงโหมดการถ่ายวิดีโอ Time Lapse คุณภาพสูงระดับ 4K แบบอัตโนมัติ ตามช่วงเวลาที่กำหนด และกล้องจะนำภาพมาเรียงต่อกันเป็นไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงให้คุณทันที นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอความละเอียด 4K frame rate สูงถึง 120 เฟรมต่อวินาที พร้อมทั้งฟังก์ชัน Eye Detection AF และระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Movie Digital IS ให้คุณเก็บ footage ได้แบบ smooth ไม่สั่นไหวแม้เดินถือถ่ายเอง EOS R100 มอบทางเลือกการทำงานที่ครอบคลุม ซึ่งนอกจากการควบคุมแบบกล้อง DSLR และ Mirrorless ทั่วไป ยังมีโหมดการทำงาน Creative Assist ให้คุณตั้งค่าต่างๆ ทั้งการเบลอฉากหลัง ความสว่าง และความเข้มสีได้อย่างง่ายดาย หรือสามารถเลือกใช้โหมด Scene และ Scene Intelligence Auto เพื่อให้กล้องเลือกการตั้งค่าที่เหมาะสมกับงาน เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมที่สุด นอกจากนี้ยังมีฟิลเตอร์ Creative สามารถตั้งค่ากล้องล่วงหน้า เพื่อง่ายต่อการใช้งาน ช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนโทนภาพ และสร้างสรรค์ผลงานตามสไตล์ที่คุณต้องการได้อย่างรวดเร็ว นับว่าเป็นกล้อง Mirrorless ยุคใหม่ขนาดเล็กกระทัดรัดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลและข่าวสารจาก Canon ประเทศไทย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ